สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่อง พร้อมรณรงค์ส่งเสริมการดำเนินกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายการพัฒนา ร่วมกันสร้างคลังอาหารชุมชน ปลูกไม้ผลสองข้างทาง เช่น มะละกอ มะนาว มะเขือ กล้วย มะกรูด เป็นต้น รวมกับการปลูกผักสวนครัว พืชสมุนไพร ตลอดเส้นทาง จัดโซนให้เป็นระเบียบสวยงาม เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้เส้นทาง เชื่อมโยงสู่การพัฒนาหมู่บ้านอย่างยั่งยืน ตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ซึ่งเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 3 รอบ 36 พรรษา บ้านป่าโมงใหญ่หมู่ที่ 2 ตำบลป่าโมง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหมู่บ้านเป้าหมายตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ได้ร่วมกับภาคีการพัฒนาระดับตำบลบูรณาการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม โดยผู้นำในพื้นที่ตำบลป่าโมง ได้ประสานพลัง ผู้นำต้องทำก่อน ได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้านป่าโมงใหญ่ พร้อมจัดกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยได้ส่งเสริมให้ประชาชนปลูกไม้ผล ปลูกพืชผักสวนครัวสองฝั่งถนน พื้นที่สาธารณะของหมู่บ้าน ให้เป็นคลังยาและอาหารของชาวบ้านป่าโมงใหญ่ และขยายผลสู่หมู่บ้านอื่นๆ ต่อไป
สวัสดีครับ ผมกำนันวินัย พันคำ กำนันตำบลป่าโมง โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนนะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่เฮ็ดให้เฮานี่มีอยู่มีกิน มีการแบ่งปันนะครับ อย่างเช่น บักพริกอยู่บ้านเหนือ บักเขืออยู่ใต้ หัวสิงไคอยู่เฮือนล่าง หมู่ 2 นี่เป็นหมู่บ้านต้นแบบ หมู่บ้านนำร่องนะครับ ให้เป็นตัวอย่างกับหมู่บ้านอื่นในเขตตำบลนะครับ ให้พี่น้องได้ปลูกผักกินเอง ให้เป็นตู้เย็นข้างบ้าน พยาบาลใกล้ตัวนะครับ ผักเฮาเก็บเอาอยู่คันฮั้วมากินเลย เฮ็ดปุ๋ยใช้เองนะครับ เฮาจะได้กินอาหารที่ปลอดสาร
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมพักดิ์ ศรีเมือง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลป่าโมงครับ วันนี้จะมาขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนของพ่อสมบูรณ์ มุทุกันครับ ปลูกผักสวนครัวหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมะเขือ พริกก็มี มะละกอ มีพวกโหระพา
ทางนี้มีบักเขือ แพ้ว
ขม ขิง กระชาย
ทางนี้มีผลคู่คนรักกันนะครับ ซึ่งเฮาได้ส่งเสริมให้ครัวเรือน หมู่บ้าน แล้วก็ประชาชนนะครับ ได้ฮู้จักถึงความสมัครสมานสามัคคี หลายเหลือกิน เฮาก็ไปปันให้พี่น้อง ปันให้พี่น้องเหลือแล้ว เฮาก็ขายนะครับ นี่คือเป้าหมายของโครงการของหมู่บ้านนะครับ เฮ็ดให้เฮานี่มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ฮู้จักแบ่งปันให้กับผู้ที่เพิ่นยากไร้ หรือผู้ที่เพิ่นทุกข์เพิ่นยากกว่าเฮา เฮาก็ไปแบ่งปันให้เพิ่นนำตามโครงการได้ขับเคลื่อนนะครับ